สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะบ้านเพียงฝันนะ พามาชมกัน เลี้ยงปลานะคะ ได้เคล็ดลับมาใหม่นะคะ เมื่อวานนี้ ให้อาหารปลาเยอะมาก กลัวปลาไม่อิ่ม พอตอนเย็นกลับมาปลาตายนะคะ ปลาตัวอ้วนๆกำลังท้องด้วย กำลังจะมีลูก ตายเพราะว่าให้อาหารเยอะไป อันนี้ได้ความรู้ใหม่มาจากเพื่อนๆนะคะ ที่มีประสบการณ์แนะนำมา วันนี้เพียงฝันก็เลยนำมา อา บอกกล่าว ให้เพื่อนๆที่กำลังสนใจการเลี้ยงปลา ได้รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ผู้ที่มีประสบการณ์ ใหม่เหมือนเพียงฝันนะคะ นี่คืออาหารปลานะคะ ที่อยู่ลอยอยู่ด้านบน เราให้เยอะขนาดนี้ไม่ได้นะคะ ปลาเขาจะตาย เนี่ยค่ะ ให้เยอะเกินไป เขาจะให้แค่วันละ แปดเม็ด เท่านั้น เราก็จะช้อนออกนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาปลาเราจะแย่ จะไม่เหลือสักตัว อุตส่าห์ไปตั้งใจช้อนมาจากงานวัด ช้อนออกให้หมด ความคิดของเราก็คือกลัวเขาไม่อิ่ม เพราะว่าอยู่ทั้งวัน กลัวเขาจะไม่อิ่ม แต่สุดท้ายมัน มันไม่ได้นะคะ มัน ไม่เป็นผลดี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ เราก็จะให้เยอะๆ ไม่ได้ศึกษามาก่อนนะคะ นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรก ถ้าสำหรับเราวันละ วันละแปดเม็ดก็ดูจะน้อยไป แต่ว่ากระเพาะของปลานะคะ เขาก็กระเพาะเล็กๆ กระเพาะไม่ใหญ่ ก็น่าจะรับได้เท่านี้ แค่วันละแปดเม็ดก็พอ อืม เท่านี้แหละ หวังว่าตอนเย็นกลับมา จะได้เจอพวกหนูอยู่ครบทุกตัวนะ ค่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามและมารับชมนะคะ ปลาสวยงามค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ